แล้วตรงนี้ CGGG เจอ เค เอส ครับผมคุณผู้ชมครับ
ท็อปช็อตครับ
แล้วมีข้างบนครับข้างบนยังไงปักไอ้บอลปิดไปก่อนเอาแล้วครับ
เข้ามาครับโดนยิงจากระยะไกลครับพยายามยิงเหมือนกันครับอีบูครับและตอนนี้ฮานี่ต้องรีบ
ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ อ่ะมาครับผมคุณผู้ชมครับอ่าฟาร์มกันเรียบร้อยครับตอนนี้
เดิม หลังๆมา มีความเรียก ที่ไอวอลเมื่อไหร่
อ่ะถือว่าไม่ได้ลงกับใครครับเลยไม่เห็นนะครับ
นะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไอวอลมาดูเกมกันต่อครับ
ถ้าเกิดว่าลงเนี่ยน่าจะมีการเสียคนไปละ
ใช่แล้วนั่นเองฮะเปิดมาตรงนี้ยังไม่มีเฟิร์สบัตเกิดขึ้นนะครับผมแล้ว
นะครับผม แล้วตรงนี้ครับอ่ะบนหัวมีชลบุรีครับผมนะสำหรับ
ทางด้านโอเด้งด้านของเค เอส ตรงนี้
เค เอสครับ
และเหมือนว่าลงทับไลน์กับทางด้านชลบุรีด้วยนะครับผมมาดูว่า
ชลบุรีอีสปอร์ตเอาอีกแล้วครับน้องสุกัสพี่ซันสู้ๆเลยครับ
ว่าสองทีมนี้ทีมไหนจะไปก่อนกันนะว่าลงทับที่กันขนาดนี้ครับ
เคโอจี EVOS CGG อี
โอ้โหที่นี้จะเป็นของใครครับต้องมาดูครับผม
เอ็กซ์ พีสี่ทีมนี้ครับวันนี้จะมีทีมที่จะได้อันดับที่หนึ่งครับ
ใครจะยึดเรือลำนี้ได้ เออต้องมาดูฮะ
เป็น
รอดูได้เลยครับประจำวันนี้ครับสี่ทีมครับ
ไม่ไม่ต้องยึดก็ได้นะตรงนี้นะแต่ระเบิดย้อยๆมา
เคโอจีครับ EVOS CGG และอี
โอ้ไปชั้นหนึ่งด้านล่างเหมือนว่า
เอ็กซ์ พี นะครับผม
ยังเช็คอยู่นะ
รอเชียร์ครับ
ใช่ครับผมอยู่ทางด้านล่างคนหนึ่งฮะนี่แล้วมานั่งบัลลังก์ก่อนชิว
เย็ดเคเก๊กไปหนึ่งทีซูกัส
บรรยากาศดี
สุดยอด
ลมมันเย็นนั่งสักหน่อยแล้วกัน
ๆปอดการชมวิวว่าตรงนี้ฮะ
ขอบคุณสำหรับสิบดวงครับผมขอบคุณครับเสื้อแคนหรือเสื้อช่องครับส่งทางไหน
ดีพักกันเลยแต่ยังไม่เปิดกันสักที
อ่าถ้าจะส่งดาวสองพันดวงซื้อใช่ไหมครับผมนะก็
ไม่รีบนะถือว่าทำให้ทีมกลางๆจะ
ส่งแฟดครับส่งแฟดให้ครับประมาณสองวันก็ถึงแล้วนะครับ
ใจเย็นนิดนึงใช่ครับเพราะถ้าบุกบามเข้าไปเนี่ยบางทีเพื่อนอาจจะตามมา
แต่พี่ตันจะปิดยอดเป็นรายสัปดาห์นะผมนะสัปดาห์สองสัปดาห์ประมาณนี้
ไม่ทัน เพราะงั้นการดูเชิงกันก่อนด้วยเหมือนกันครับ
ประมาณสิบสี่วันส่งทีเพราะว่าไม่สามารถไปส่งทุกวันได้พี่ตันย้ายที่อยู่ไง
ดูเป็นการดูเชิงที่ ใกล้ชิดกันนิดนึงนะ
มัน
อืม
มันค่อนข้างไกลสำหรับแฟดกับที่เนี่ยเราพี่ตันไม่ได้เอารถยนต์มาพี่ตันต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งมันไกล
อ่ะอย่างน้อยสิ่งที่สำคัญเลยคือเสียง การฟังเสียงเท้าที่คุณสามารถพออ่าเรียกว่าพอจะสามารถคาดเดาได้แล้วนี่ครับเปิดเข้ามาตรงนี้ซามูเอลตัดภาพมากับเดลต้าเอกครับตรงนี้ก็เป็นฟิกเซอร์ครับที่ตามมาซ้ำซามูเอลไปเหมือนกัน
มันทำให้แบบการจะส่งไม่ใช่แบบทุกอาทิตย์แล้วตรงนี้ครับผมนะเซเวียเซเวียกับเดลเอ็กตรงนี้ครับผมนะโดนเปิดไปก่อนสำหรับซามูเอลและโดนเก็บจากฟิกเซอร์ครับ
แล้วโดน ไปก่อนเลยครับ first blood เลยตรงนี้ฮะ
first blood จากฟิกเซอร์ สวยๆตรงนี้ครับผม
ตัดภาพไปอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจครับผมแหม่ช็อ
เอาละ
ใช่ครับ
ตนี้
ครับเป็นเสื้อทั้งเสื้อ clan และ
ผมเร็วเกินไปครับตรงนี้
แต่ถือว่าชอบนะ
เสื้อช่องไปในตัวฮะ
ชอบนะเป็นคนชอบอะไร
ดีเหมือนกัน
นะฮะ
เร็วๆนะฮะตรงนี้แล้ว
มีสีแดง
มีด้านหน้าครับ
นะครับตัดน้ำตาลนะ
ตีเซเวียซุ่มอยู่ไกลๆด้วยนะฮะ
ตัดตัดเลือดหมูอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับบอกเลยว่าท่านผู้ชมนี่รอเลยครับว่าเมื่อไหร่จะบวกกับแหวนในกลุ่มนี้
นะครับ
เออ
เป็นกลุ่มอันตราย
รอก่อนรอก่อนนะครับ
อ่าใจเย็นครับถือว่าเราต้องดูว่าเกมสุดท้ายตึงหน่อยเพราะอะไรคะแนนมี
เหมือนเหมือนคนภาคแบบเก็บกดอะ เออ
มากๆใช่แล้วนั่นเองและด้วย
เดี๋ยวเฮ้ยเห็นใจกันเลยดิคนดูเดี๋ยวเขาก็บวกล้อก่อนอะไรประมาณนี้
ผ่านมาเกินครึ่งซีซั่นแล้ว
นะครับ
ในการที่จะ
แน่นอนว่า
ต้อง
แล้ว
จัดสักหน่อยสำหรับการเล่นอย่างไม่จัดแพ้ครับแต่ตรงนี้ครับ
ซี จี ดีจีอยากเต้นนอกวงแล้วตรงนี้มีประเด็นครับชลบุรีครับแสนซนโดนยิงมาก่อนครับ
แต่ต้นครับผมโดนยิงระเบิดของมาครับยังพอที่จะเอาตัวรอดออกมาได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมลุ้นอยู่ฮะเค
พอได้อยู่ว่าตรงนี้แล้วหลบหลังกล่องก่อนนะ
โอ จี EVOS CGGG อีเอ็กซ์พี eSport ครับ
ยังไงฮะสองตีนี้คือ แม
สี่ทีมค่รับวันนี้
ดูแล้วอึดอัดเหมือนกันนะนี่
ขอเป็นซี
นานอยู่ดูตึงเหมือนกันนะ
จี จีได้ไหมล่ะ นี่คือเกมสุดท้ายประจำวันนี้แล้วครับผมนะพรุ่งนี้ไม่มี CGGG นะครับคุณผู้ชมครับ
นานอยู่เหมือนกันเพราะว่า ด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่
ใครมาไม่ทันรอดูย้อนหลังครับผมนะหรือว่ารอดูในช่อง
มีพื้นที่ในการที่รอยต่อค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วก็
YouTube พี่ซันได้ครับผมนะ
การดักซุ่มต่างๆในมุมตรงเรือร้างตรงนี้มีส่วนสูงมากแต่กูเฟิร์สครับโดนจัมเปอร์เปิดเข้าไปน็อกดาวน์ไปก่อนครับเดลต้าซาเวีย
เข้ามาก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับฝาก subscribe แล้วตรงนี้ครับกูเฟิร์สโดนอีกครับ เอาละครับไม่ดีนะผมนะสำหรับเซเวีย e-sport ครับ
โอ้ตอนนี้ด้านเซเวียน่าจะมาชุบเพื่อนยากแล้วนะคูเฟิร์สน่าจะเฉาตายไปยาวๆครับผม
เสียสองครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับ
โอ้จะตามซ้ำหรือเปล่าสาคูครับผม
โอ้โหแล้วเดลต้าเอ็กครับผมวันนี้ฟอร์มยังทรงๆครับแต่เกมนี้ได้มาสองสองคนแล้วครับผม
นี่มากับ มาแบบอินเดียนาโจเลยนะ โอ้ตามมาล่าสมบัติเลยทีเดียว
ซื้อสดปกติขายสี่ร้อยยี่สิบบาทครับเสื้อแต่ตอนนี้ไม่ขายแล้วครับไม่ขายแล้ว
บอกเลยว่าเกมเรานี่แฟชั่นหลากหลายหลายแนวจริงๆนะตรงนี้แล้วเหมือนว่าชลบุรี
ส่งดาวอย่างเดียวนะไม่พี่ตันไม่ขายเงินสดแล้วพี่ตันทำคนเดียว
จะเข้าบวกกันหรือเปล่าฮะลีลีรอๆกันมานานอย่างนี้ฮะ
พี่ตันไม่มีเวลาไปตอบแชทครับก็เลยแบบเออเลิกขายไปแล้ว
วิ่งกันไปดีๆเข้าสารหรือเปล่าครับโยกซ้ายโยก
มา
จัมเปอร์
ขวามาเป็น
จัมเปอร์
ได้กูเฟิร์สไปแล้วตรงนี้ครับชลบุรีครับโดนครับผม
จัมเปอร์ตามไปทับไอสื่อครับตามมายิงน็อกดาวน์ใส่ซามู คันไปได้จากชลบุรีอีสปอร์ต
ไอสื่อครับ
โอ้โหสุดจัดจริงๆครับตรงนี้ฮะ
เอาละครับแล้วจะมีการนัวเนียครับนัวโหโดดมา
แล้วสุดแบบนี้ครับของงัดสักทีแล้วกันครับโอ้โห
เรียบร้อยเลยฮะ
กระโดดเข้ามาเขาอยู่กันสี่คนจ้าเอ๋มาแบบนี้ครับแย่แล้วตอนนี้ไล่เข้ามาอีกหนึ่งทีครับแสนโซนครับโดน
เซอร์ไพรส์ครับผม โดดมาจ้าเอ๋สี่คนครับ แล้วแสนซนโดดมารูดคืน
เอา
ทางซ้าย
ไม่ได้
สองครับ
มาเป็นสองคนครับ
ครับผม
King of Shot double knock ครับ
เหมือนคิงออฟ
รวมสอง
triple knock
ช็อตทำได้
เหมือนกัน
ไล่มาซ้ำรัวๆชลบุรีพยายามจะสวนมาเหมือนกันครับแสนโซนน็อกดาวน์
ดีกว่าตรงนี้ครับ เหลือซูกัสซูกัส
ได้ไหม
มาแบบนี้แล้วเก็บสามปิดสี่ไปเลยครับ
ไม่รอดครับผม
ชลบุรีครับจบอันดับที่สองทันทีครับและตรงนี้ครับซี
แล้วชลบุรีขออภัยซี จี จีตรงนี้ครับงัดกับเซเวียเราได้มาครับผมหนึ่ง kill กับอีกหนึ่งน็อกครับ
จี โดนรื้อครับเขาสูงแบบนี้อยากมีคนมาลองฮะ
โอ้โหเรียกว่า
เซเวียเหลือหนึ่งคนครับผมนะเป็นทางด้านของโจนาธานครับ
เหมือนโดนยิงเสยขึ้นไปตรงนี้แต่ทางด้านของซีเวียจนาธานนี่เหลืออยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าใจยังสู้ครับผมขอยื้อต่อดีกว่าตรงนี้
แล้วสตาร์โดนกดจากโจนาธานครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้ววิ่งไปข้างหลังจะเจอเดลต้าเอ็กครับซี
ใช้ทรัพยากรคนค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับเซเวียครับที่จะไปชาร์จพื้นที่จุดสูงซึ่งเป็นจุดแข็งของซี
จี จี ตอนนี้ได้มาสองคะแนนครับ เอาละครับ
จี อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับผม
นะครับผมด่านนี้เขาจะชอบขึ้นไปอยู่บนนี้อยู่แล้ว
สองคะแนนครับ
อ่าแล้วใช่ครับแล้วตัดมาหนึ่งไฟ
ด้วยครับ
เค โอจีตอนนี้เจ็ดสิบเก้านะครับผมเดี๋ยวพี่ท่านคำนวณ
ตรงนี้อีวอสและเบคอนนะ
เอาแล้ว
เบคอนเรียกว่าเป็นเซียนในด่านของ
real time คะแนนให้ครับ
map ทะเลทรายตรงนี้มาดูฮะว่าเกมนี้เขาจะทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ
อีโวเจ็ดสิบสองครับ
เอาแล้วตรงนี้ก็เป็นด่านตรงมุมเขากดด้วยครับมุมปิดค่อนข้างเยอะครับแล้วก็พื้นที่ทำเลที่ตั้งเนี่ยในการขึ้นมายิง
เออ
ตอนนี้ซี
สวนเนี่ยก็โอกาสที่ทำได้เยอะด้วยนะฮะ
จีจีมีเจ็ดสิบสี่คะแนนนะคุณผู้ชมครับผม
ไปแล้วนั่นเองฮะความเป็นมือที่ต่างระดับค่อนข้างเยอะตรงนี้
สำหรับคะแนน kill real time ครับไม่รวมคะแนนอันดับนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ซันคำนวณให้ฮะ
โอ้จะต่างระดับก็จริงครับแต่ว่า
จะได้ลุ้นไปพร้อมกันฮะ
ของประสบการณ์ด้วยหรือเปล่าตรงนี้
ในฝัด
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่มีระเบิด
stream ครับผมนะ
โอ้
มาอีกโอ้ยเรียบร้อยเลยฮะระเบิดจากโจ้นะครับ
ย อย่างสวยครับและตามขึ้นมาครับแล้วซ้ำเลยครับผม
นะครับสู้ๆสู้ๆครับ
เออไม่เอาให้เกิดใหม่แน่นอนนะอย่างนี้
เอาละครับเราได้ลุ้นกันคุณผู้ชมฮะ สวยพี่สวย
ครับออฟเบคอนไทม์ครับเลือกที่จะวีคิดถอยไปเลยครับ
<laughs>
ไม่เล่นต่อครับตรงนี้ยกให้ก็ได้ครับ
อ่า <laughs> เรียกว่าหนีไปเลยดีกว่าและตรงนี้ครับอีกหนึ่งไฟครับ เค โอ จี และตี้บูมครับ
เอาแล้วแล้วมียู
เอาละครับเค โอ จี ครับตอนนี้เค
เอวีบินมาครับเห็นสองคนแล้วเหมือนกันครับทั้งสองทีมไล่มา
โอจียังนำเราอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
ไม่มีการขยับเข้าไปนะครับ
ไงสู้ๆครับผมจะฝาก stream ไม่ทันปิดแชทให้ครับผมบนฝาก stream นะ
ใช่แล้วนั่นเองทางด้านของเค โอจีเลือกเล่น สองสอง อีกแล้วนะเรียกว่าเป็นสไตล์ประจำของเขาเลยนะตรงนี้
จะปิดแชทให้ครับสักครู่สักครู่ แป๊บหนึ่งนะฮะ
แต่ถ้าเขามีรถสปอร์ตสีดำสักคันเนี่ย
อ่า
อ่า
ไม่แน่นะอาจจะวิ่งชนบ้านไปเลย
เรียกว่าเป็นเป็นม้าศึกเหมือนช่วงเกมที่แล้วนั่นเอง
สงสัยจากเกมที่แล้วไงน่าจะคึกจากเกมที่แล้วครับ
นะฮะ ยังไม่มีนะก็เลยแบบเหมือนใจเย็นก่อนหาก่อนนะตรงนี้ใช่ครับแล้ววงแรกเนี่ยยังไม่เห็นภาพรวมนะครับว่าตัดไปทางไหนนะฮะจะตัดไปขวาเหมือนเดิมหรือเปล่า
มีอีโวไหมมีมีมีอีโวระดับสองนู่นตอนนี้อีโวระดับสองครับ ซี จี อย่าเล่นนอกวงนะครับไม่แน่นะแล้วนี่ครับเดลต้าเอ็กตัดครับจัมเปอร์ครับผม
แล้วก็ไปที่คอมมานโพสตอนนี้ครับจัมเปอร์ครับไปปิดเซวีสปอร์ตมาได้ครับ
จบอันดับสิบเอ็ดครับผมนะตามลำดับไปครับชลบุรีไปหวันก่อน
จบอันดับที่เจ็ดทันทีครับเซเวียโอ้โหดีน่าเสียได้เลยครับ
ทางด้านของทีมเซเวียที่ประสบการณ์ขนาดนี้ครับผมโอ้โหแล้วดูวงครับ
ครับเกมนี้ตามมาด้วยเซวีสปอร์ตครับ แล้ววงมาเราจะเจอกับเค
คอมมานโพสนี่แน่นอนเลยผมว่านะฮะ
โอจีเค
ประทานโทษกลับมาอีกแล้วเหรอครับวงเดิมเกมที่แล้วเราดูภาพซ้ำหรือเปล่าครับ
เค โอจี ครับอี เอ็กซ์พีไม่ต้องเจอกับใครตรงนี้ครับ
เหมือนกันเลยฮะ
โอ้โห
คือเพียงแต่ว่าอันเนี้ยขวามากกว่านิดนึงแค่นั้นเอง
อี โวสก็ยังอยู่นะอีโวส อยู่ซ้ายสุดครับผม
ถ้าตัดไปคอมมานสามแยกเมื่อกี้ผมบอกเลย
เหมือนเดิมเลยเดจาวูเลยนี้
นี่ โอ้
เอาละครับ
ดูเกมเดิมหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นเองฮะสองที่นี้ก็ยังบวกกันอยู่เรื่อยๆฮะ เค โอ จี และตี้บูมฮะไม่กล้าเข้าที่จะแลกกันสักทีนะครับผม
ครับผม
อ่าด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่สิ่งก่อสร้างเยอะนะ
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าการที่เข้าไปเนี่ยถ้าเราชิดไม่เพียงพอจะโดนดัก
ขอเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแข่งอยู่ <laughs> ขอเพลงไม่ได้
ทางด้านของตีบูมถ้าเกิดว่าจะเข้ามาถึงเก็บสองคนนี้ได้แต่อย่าลืมว่าจะมีอีกสองคนที่ดักอยู่บ้านด้วยนะ
เราเราโฟกัสแข่งก่อนนะ ขอเพลงไม่ได้นะครับ แหม
อาจจะเลือกที่จะเล่นใหญ่ในการที่จะถล่มไปเลยหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะยื้อไปคุยกันวงหน้าก่อนก็ดีเหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่ผมชัวร์ทางด้านเค
เชียร์ อีโวครับเข้าแคนกี่ดาวครับสาขาหนึ่งสองพันครับ
โอ จี น่าจะยื้อไว้ก่อนแหละฮะ
สาขาสองกับสามนี่เลือกเอาครับ
ยื้อแล้วนะฮะ
หนึ่งพันดวงนะ
ใช่ครับแต่ตัดภาพมาเป็น
ถ้าสาขาหนึ่งจะมีบัตรให้ด้วยครับ
บอสเบคอนไทม์ที่มีอยู่สามคนครับคือเอเรนสเลฟครับแล้วก็ปีเตอร์เหมือนกันที่ตอนนี้เนี่ยมูไปครับ
ถ้าจะเข้าสาขาหนึ่งจะมีบัตรไปเชียร์ด้วยหนึ่งใบ นะครับขอบคุณยี่สิบดวงนะโอ้โหผมอ่านชื่อไม่
โอ้ยแล้ววิ่งไป
ด้านหน้าเจอพี
ออกนะขอบคุณมากขอบคุณครับ
ซี Sport ครับผมยิงต้อนรับมาแต่ไกลเลยครับ
อ่ามาเข้าสู่เกมกันต่อฮะนอกเรื่องมามากแล้วครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับเป็นแชมป์เกมที่สามที่ผ่านมานี่ฮะทางด้านของ พี ซี Sport ครับ
พีซี ครับจากที่แชมป์ไปเมื่อกี้ฮะ
นี่ฮะโยไปครับยิงเคาะไปครับสำหรับ อี คิว ครับแล้วเขาเป็นเกมนี้ครับ เอส เค เอสคู่ใจของ
แล้วนี่
โอ้
เขาครับ
ครับเดลต้าเอ็กโดดมาอ่าโอเคมีเพื่อนรออยู่หรือว่าโดดหา
ยลอยมาครับผมสาคูฮะ landing อย่างนิ่มๆนะตรงนี้
ซีจี
ว่าได้ทำเลที่ดีด้วยนะครับผมแล้วถ้าได้สไนเพิ่มครับงานนี้สาคูแกสับ
ดีจี เกือบแล้วเกือบแล้ว นะครับผม
โอ้โห
แหลกเลยครับ
บอกเลยว่า snipe รัวๆแน่นอนนะ
เดี๋ยวโดด
เอาแล้ว
นี่ฮะ
มาด้านบนครับ
ทำเลดีซะด้วยครับแล้วก็หันไปนี่ไปเจอ เค โอ จี ครับ
สิบทีมครับ
ต้อง
อยู่อีกฟากหนึ่งฮะ
ต้องดูนะว่าทางด้านของ เค โอ จี เนี่ยจะรู้แล้วหรือเปล่านะว่ามีทางด้านของ Delta X เนี่ยใกล้ๆไม่ไกลนักเลยนะฮะ
โอ้ดูจากระยะแล้วเนี่ย
สาขาหนึ่งมีสมาชิกสี่สิบคนครับตอนนี้
น่าจะเห็นนะครับผมว่าน่าจะเห็นอยู่เพราะว่ามีสลิงโหนมาค่อนข้างจะชัดนะแต่ว่ามุมของ
สี่สิบคนมีสามสาขากำลังจะทำสาขาสี่ฮะ
พวกเราและคนดูเนี่ยจะเห็นแบบและมุมนักแข่งก็จะอีกแบบหนึ่ง
เหลือแค่รับตอนนี้ทำแล้วล่ะเหลือแค่รับคนครับ
อ่าใช่แล้ว
นะฮะ
หนึ่งสองสองนี่ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะเพราะว่าสองพี่ซันให้พี่โบ๊
นั่นเองฮะ คือมุมของเราเนี่ยโกงสุดแล้ว ทะลุทุกอย่าง
ทำไมครับ
ทดูแล
ครับ <laughs> เดี๋ยวอยากเห็นอะไรเห็นหมดครับตรงนี้
แล้วพี่ซันดูแลโดยตรงก็จะเป็นหนึ่งกับสามนะครับ
มุมเอ่อเรียกว่าวิญญาณตามติดนะครับผมครับผม
แล้วอีโบ๊ทจะเจอกับอี
เหมือนมีเทพพิเศษนั่นเองนะ
เอ็กซ์ พีนี่คือเรื่องดีของเราคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้อี เอ็กซ์พีครับ
นี่คือเรื่องที่ดีของเราคุณผู้ชม
ตัดอีโวตรงนี้เลยหรือเปล่าว่ามาดูนะ
และอีโวครับได้
เดี๋ยวต้องดูครับเป็นทีมที่เราอยากให้ออกครับสำหรับ e-vote eSport กับอีเอ็กซ์
high ground สูงกว่าครับแต่ว่ามีคนไปรอ ดักแล้วครับด้านบนเหมือนกันครับแล้วนี่ครับหอยสังครับ
พี กำลังจะตัดกันเองครับ
ทำเลดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าอีโวเนี่ยหลุด
อ่า
position มาหอยสังแกรอ
เอาละครับ
สบายสบายเลยนะรวม
ซ้อนเลยครับ
สวัสดีน้องท็อปด้วยนะฮะ
ถึงถ้าเกิดว่าจะอีโวจะเข้าไปชาร์จหอยสังเนี่ยบอกเลยว่ามี support อยู่อีกถึง สองสาม คนเลยนะด้านล่างนะ
โอ้ยแล้วเหมือนวิ่งหลุดหรือเปล่านะ
รอดูไม่ถึงแล้วนะครับผมสำหรับอีโวอีสปอร์ตครับ
อ๋อไม่หลุดไม่หลุด
ใช่ครับผมโจนะฮะวิ่งไปตรงนี้ครับผมไม่ไปไหนทีนะวิ่งติดกำแพงอยู่ฮะ
โจ้นะเหมือนวิ่งหลุดเลยฮะ
ใช่ครับผม
แล้วเหมือนฉีกขวามาครับผมนะสำหรับอีเอ็กซ์พี
ไปเรื่อยนะเออครับแต่ว่าวงที่สองครับตอนนี้ตัดขึ้นมาบีบไปซ้ายบนครับ
เหมือนรู้ฮะเหมือนรู้ว่าตรงนี้มีคนครับ แล้วเปิดด้วยหอยสังน็อกได้หนึ่งครับเด็กหลง
เปิดมาได้ดีครับหลุด position ปุ๊บซ้ำเลยครับหอยสังครับเก็บตีลงจากอีโว
เราเก็บเรียบร้อยเลยครับผม เอาละครับแล้ว อี เอ็กซ์ พี รู้อย่างนี้ขึ้น
สปอร์ตครับ
โอ้โหหลอมๆเลยฮะอย่างนี้ฮะ
แน่นอนครับ
แล้วปุ๊กครับ
ตรงนี้
อีเอ็กซ์พีมาแน่นอนคุณผู้ชมครับผม
คอเพื่อนชาร์จทันทีครับตอนนี้ไล่เข้ามาบอกเพื่อนเข้าครับเอาแล้ว
e v o t e-sport ครับ
มาแล้วครับ
โจนะครับคนเดียวแบบนี้ครับสองทางวิ่งมาชนกำแพงหนึ่งทีแล้วนี่ครับตรงก้อนตามซ้ำเลยครับ
e v o t e-sport ครับผม แล้วปูดก็น็อกโจนะครับ เอาละครับได้มาสองคิวหรือเปล่าตรงนี้
โอ้โหโดนลูดไปอย่างนี้จะมายิงพยาตรงนี้ไม่ได้นะ
เอาแล้วแล้วเลือกที่จะเข้าต่อครับแล้วตามซ้ำเลยครับแรมโบ้ตอนนี้ครับคนเดดี้อยู่ชั้นสองครับแล้ว
อีเอ็กซ์พี ได้เปรียบสุดๆคุณผู้ชมครับแรมโบ้อยู่ด้านบนครับอีโวลุกอยู่ด้านล่างครับแล้วอีโวลุกโอ้โห
ลุกครับผมเคาน์เตอร์มาได้หนึ่งคนครับเป็นน็อกดาวน์ครับคุณกอสตอนนี้ไปเข้ามาต่อจะเข้าไปนัวครับหอยสังเข้ามาเก็บซ้ำไปครับลุกครับเอาแล้วครับ
บาเลตน็อกตรงนี้ ระยะประชิดบาเลตครับ แล้วนี่ครับหอยสังน็อกอีโวลุกได้ครับผม
เหลืออีกคนนะ
ดาวไป
เหลือแค่แรมโบ้ด้านบนครับ
โดด้านบนเล่นยากครับกระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเจอครับปุ๊กมาพยายามไปดักครับ
เหลือแรมโบ้ด้านบนครับคนสุดท้ายครับสำหรับ e v o t e-sport ครับ
เอาแต่หอยสั่งครับ
และแรมแรมโบ้ครับแกยังคงได้ยิงฟรีอยู่เหมือนกันจากด้านบนครับแล้วคุณกอสครับตามซ้ำเก็บโจลาไปเหมือนกัน
แล้วได้มาหนึ่งคิวครับจากแรมโบ้ฮะ เอาละครับ
ใช่ตรงนี้ทางด้านของปุ๊กและคาราเมลล้อมไว้แล้วฮะจะเอายังไงดีแรมโบ้โอ้โหเลือดจะหมดแล้วเรียบร้อยครับ
ไหวหรือเปล่าครับ แล้วตรงนี้โดดมาไม่รอดครับอีโวจบ
โอ้
อันดับสิบ
อันดับที่
โห
ทันทีครับอีโว
สิบครับ
e-Sport ครับผมแหม
ใช่แล้วนั่นเองฮะ
จาก อี เอ็กซ์ พี Sport ครับที่เข้าไปได้ดีครับการเปิดช็อตจาก
อย่างนี้เราตัด e v o t ออกครับคุณผู้ชมครับ e v o t หมดลุ้นแชมป์ประจำวันของวันนี้ฮะ
หอยสังที่รอการหลุด
ตอนนี้เหลือ
ครับ
ใช่ครับผมเก็บทางด้านของน็อกดาวน์แรกได้นี่ที่เหลือนี่คือถาโถมเข้าไปเลยนะตรงนี้เป็นว่าเป็นศึก
เคโอจีซีจี ดีจีและอี เอ็กซ์พีสามทีมนะครับ สามทีมนี้จะได้แชมป์ประจำวันแล้วซี
ยึด
จี จีฉีกขวาไปนู่นเลยครับ
ขอบวงไว้ตรงนี้เลย
เอาเลยครับเกมนี้เราไม่ได้ดูเหมือนเกมที่แล้ว
นะฮะ
โอ้โหสี่
นะ
kill ครับสี่
วงบีบตอนแรกไปซานตาคาตาลีนานะเกมนี้บีบซ้ายคอมมันโพสครับผม
kill จากอี เอ็กซ์พีครับสี่ kill แปดคะแนนนะ ตอนนี้อี เอ็กซ์ พีเจ็ดสิบแปด
ใช่ครับแล้ว
โยกซ้าย
คะแนนไม่
พ่วงกับ
มา
รวมคะแนนอันดับฮะ
ทางด้านของเดอะซับด้วยนะฮะหรือ
เดี๋ยวนะ
เอาละครับซี
ไปจบสามแยกด้านล่างก่อน
จี ดีจีของเราครับเจ็ดสิบสี่คะแนนเค
เกมที่สองจบสามแยกขวาเกมนี้
โอจีเจ็ดสิบเก้าฮะตอนนี้
เออ
จบสามแยกซ้าย
อ่ามีโอกาส
แหมอย่างกับซิทคอมเลยอะไรอย่างนี้
มีโอกาส
โอ้โหมันจะเป็นอย่างนี้
นะ
แล้วเราจะเจอกับ King of Shot คุณผู้ชมครับเค
แล้ว ซี ดี จีครับวิ่งตามมันด้านคิงออฟช็อตไปฮะตรงนี้แต่ดูเหมือนว่าคิงออฟช็อตจะได้ position ที่ได้เปรียบมากกว่าโดยเฉพาะทางด้านของโจแซบมาที่ยิงกดลงมาได้สบายๆแต่พอพูดเสร็จปุ๊บลงเลย
เอส ครับ เอาละครับซีจี ดีจี ครับ แล้ว ยังไงครับ เหมือนจะยังไม่รู้ตัวว่า
ไม่อยากเล่นนะจังหวะนี้อยากจะลองไป reset position ใหม่นะแต่
กำลังจะมีคนมาชี้ แล้วเคเอสมีแค่
ครับผม
ว่าตรงนี้จี
สามคน
ดี จี ครับแกจะเข้าไปเรือ
โอกาสมาถึงแล้วฮะ
ไป
คือพยายามทำพยายามลูดให้ได้ฮะพยายามจะเอา
ต้องเอาครับต้องเอาครับผมนะตอนนี้เราเจ็ดสิบ
เคเอส ให้ได้เลยนะสำหรับซี ดี จีฮะ
เอาเลยครับโดนวงกินไปก่อนครับพยายามจะเล่น
สี่คะแนนไม่รวมอันดับครับ เราที่สามครับตอนนี้ครับ
ไม่ ไม่รีบนะแต่ว่าก็เหมือนว่า
โอ้จะวงมาคุณผู้ชมครับ
มันก็ต้องไวหน่อยอะโดนวงมาแล้วเดโมนิกครับจากคาราเมลครับผมไปน็อกดาวน์ใส่ฟูวิสปอร์ตฮังกรีคนนี้ครับ
ถ้าเปิดอาจจะโดนรับวงได้ครับอาจจะยังไม่เปิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูฮะ
ใช่ครับหายไปหนึ่งคนนะตรงนี้แล้วเค
เหมือนจะไม่เปิดครับเพราะว่าเปิดอาจจะโดนรับได้ครับ
เอสครับเข้าวงไป ได้เป็นที่เรียบร้อยฮะ
นะครับไล่มาอย่างต่อเนื่องครับผมวงตัดเข้ามาแล้วนี่ครับเป็น
แล้วบรูโน่น็อกเค
อ้าว
โอจีอ้าวเคโอจีโดนเหมือนกันครับ
คาราเมลบูโน่ครับผมไปน็อกดาวน์ใส่เจ แอล เอ็กซ์ จากทางด้านของเค
เคโอจีโดนเหมือนกันนะฮะ
โอจี
ตายแล้วนั่นเองฮะมาดูตรงนี้ฮะสงครามขอบวงฮะ
ลุ้นครับลุ้นอันดับที่หนึ่งประจำวันนี้ครับ
อ้าวย้อยๆไปอย่างนี้เจียวเอ็กโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอะบึ้มเข้าไปให้ฮะ
เค โอจี อี เอ็กซ์พีและซีจีดีจีครับ
ยังคงชุบกันทันอยู่ครับถือว่า support stick together ได้ดีครับสำหรับเค
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ
โอจี
ใช่ครับผม
ไปครับไล่มาต่อตอนนี้เป็นคาราเมลครับที่ยังคงมีพื้นที่ตรงคอมมานด์โพสตรงนี้ครับแล้วขอบวงครับวงที่สามครับ
โอ้โหลุ้นว่ะลุ้นจัดๆเลย ลุ้นมากลุ้นมากครับ
โอ้โหอยู่ขอบตรงนี้เลยฮะทางด้านของคาราเมลบอกเลยว่าหลงขอบเพราะตัดภาพตรงนี้ซีจีฮะ
แล้วตรงนี้ซี จีดีจี เจอเค เอสครับผมคุณผู้
เอาโยกมา
โอ้ทางด้านคิง
ชมครับ
แล้วดี
ออฟช็อตครับ
แล้วมีข้างบนครับข้างบนยังไงปักไอ้บอลปิดไปก่อนเอาแล้วครับ
โดนบวกเข้ามาครับโดนยิงจากระยะไกลครับพยายามจะยิงคืนเหมือนกันครับดีบูครับและตอนนี้ฮาร์ดี้ต้องรีบปั่นยาครับ
อู้เหมือนมีตี้อื่นซ้ายเหมือนมีอีเอ็กซ์พีซ้ายมือมี
และตอนนี้โดนยิงมาจากข้างล่างเหมือนกันครับ
อีเอ็กซ์พี
ตายแล้วนี่ฮะแต่ยังอยู่กันครบๆอยู่ฮะตรงนี้ฮะเดินไป regroup กับเพื่อนก่อนนะแต่ขยับเข้าไปใกล้นะของ
ครับ เราต้องรีบเคลียร์เคเอส ให้หมดตอนนี้ครับ ไม่งั้นจะโดนแจมจากอีเอ็กซ์พีไม่ใช่เรื่อง
เค เอสอีกระดับหนึ่งฮะ
โอ้แล้วหอย
ที่ดีแล้วหอย
เอา
สังครับมาจาก
สังนี่ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับผมที่จะโดนแจมตรงนี้ครับ
ระยะไกลครับรู้จักยอมครับผมเก็บฮาร์ดี้จาก ซี ดี จี ไปครับ
ใช่ครับหายไปหนึ่งคนตอนนี้แล้วดีบูล่วงไปหนึ่งคนนะแน่นอนโดนซ้ำแล้วเหลือแค่สองคนเท่านั้นนะครับ
ต้องถอนมาก่อนแล้วโดนน็อกครับดีบูชิปหายแล้วครับ
ซีดีซีครับ
โอ้โหเค เอสตัดเราครับคุณผู้ชมครับ
โดนไฟสื่อจากคิงออฟช็อตครับผมตามซ้ำเก็บปิดไป
เหลือสตาร์ที่ยังเนียนๆอยู่กับกลุ่มเค
ตายแล้วนั่นเองครับบอกเลยว่าในเกมสุดท้าย
เอส ครับผมเหลือสองคนแล้วฮะ
ค่อนข้างที่จะระเบิดฟอร์มพอสมควรนะฮะ
โอกาสดี timing ดีแบบนี้ต้องคว้าไว้ครับสำหรับ King of Shot ครับผมและ ซีจีตอนนี้ครับเล่นยากเลยครับโดนหอยสังจาก
แล้วสตาร์โอ้โหสตาร์ครับ
อี เอ็กซ์ พี Sport ครับตาม
โอ้โห
อาจจะหมดสิทธิ์ลุ้นที่หนึ่ง
ยิงประกบไม่เลิกครับ
บอกเลยว่าสตาร์ตอนนี้นี่คือสถานการณ์ลำบากนะโจแซบน่าจะเข้ามานี่ก็เก็บได้สบายๆนะเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แต่ยังไงขอติด top ห้าเหมือนเดิมครับ แล้วโจแซบมาแน่นอนครับสตาร์วงเจ็บนะฮะ
หรือเปล่าไม่รู้แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับวงที่สามตอนนี้ครับบอกเลยว่าไก่เจ็บครับผมจะยืนยื้อกันอยู่นานแค่ไหนครับและ
วงเจ็บมากครับผม
ต้องมารอลุ้นนะฮะ
แล้วบรูโน่น็อกเค
คาราเมลครับบูโน่ครับผมไปน็อกดาวน์ใส่เควิสมาครับจากเค
โอจี ครับ สตาร์วิ่งมาสตาร์ขวามือเหมือนสตาร์ไม่เห็นครับแล้ว
โอจี
อ้าวแล้วออกมาอย่างนี้ผมตกลงหลังไปแล้วเรียบร้อยเลยฮะโจแซบครับ
โดนยิงมาสตาร์ลูดขึ้นไม่ไหวครับ
เอ็ม พี สี่สิบ ลูดไปแล้วเก็บไปได้ฮะ
โอ้และเรียบร้อยครับ
โอ้โหแสบครับผมไปค้ำตามาปิดไปหนึ่งคิวตรงนี้ครับซีจีครับตอน
เหลือพันโลคนเดียวฮะคุณผู้ชมครับพันโลคนเดียวครับแล้วมือสไนด้วยครับ
คนที่เข้าไปแล้วเจลเอครับตามไปช่วยเควิทันหรือเปล่ามีเดโมนิกตามมาดักหน้าตรงนี้ครับปาระเบิดแฟลชเข้ามาแล้วโดน
โอ้โห
เอาโดนมือ
ชิปแล้วครับแล้วนี่ครับเกตบูครับ
ร่วงครับโดนเกตปูครับผมยิงไอวอลไปยิงดักเอ่อเขาเรียกว่าสไตล์อัดกับไอวอลมาเลยครับ
แล้วระเบิดมาโอ้โหยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวว่าแตกๆกันไปตรงนี้ชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนอ่าแล้วได้ด้วยครับผมตอนนี้ออกล่าแล้วฮะคอย
ครับยังถือว่าเข้าวงได้สำหรับพันโลครับแต่ก็เจ็บพอสมควรครับ แล้ว
เแล้วด้านหน้าของรีบอลไปน็อกดาวน์เพโซนมาฮะโจแซบ
รีบอลหอยสังน็อกแล้วเคจบที่เก้าไปครับ
ด้านของโจแซบ eliminate ไปหอยสามไปเก็บไอสื่อมาได้ฮะ
แล้วพันโลโดนลุมอี เอ็กซ์ พี ครับหก kill
ไปเก็บยาวๆ
เควิน
ไปแล้วครับ
ครับผม
คาราเมลครับ
พวกคุณ
เควินครับไปดักเก็บคาราเมลมาได้หนึ่งคนครับตอนนี้ครับยื้อกันอยู่นะครับแล้วพะโลครับซีจีตอนนี้ครับดักเข้ามาจากด้านขวามาเหมือนกันคอมมานด์โพสตอนนี้ครับดักแออัดกันสุดๆครับผมแล้ว
โอ้โหอย่างนี้ครับอีเอ็กซ์ พีไม่ก็เค โอจีแหละครับ CGGG ของเราตัดเรื่อง kill ออกไปได้เลยฮะตอนนี้
พีซี
โอ้
สปอร์ตครับหลักเข้ามาครับผมบอก
ไม่น่าไหวครับ
โอ้โห
เลยว่าเดือดจัดครับตรงนี้เมืองนี้ครับจับตาดูดีครับเพราะว่าวงไปจบสามแยกซ้ายครับ
โอ้ยลุ้นที่ห้าแล้วฮะตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห
แล้วดูครับมันมีพื้นที่ต่างระดับค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลางด้วยนะตรงนี้
ไม่ไหวครับที่หนึ่งวันนี้ที่หนึ่งไม่ไหวฮะ
อะไรกันครับท่านผู้ชมครับผมโอเคบู
อ้าวเอ็กพี
แล้วตูม
บอกตรงนี้ฟรีเลยหนึ่งคิวขอก่อนเลยแล้วกันครับคาราเมลจาก
อุ้ยเกตบู
หลอมหลอมโอ้โห
อี เอ็กซ์ พี ล้มลงไปแบบนี้ซ้ำเก็บไปรัวๆหรือเปล่าได้หรือเปล่า
โอ้โห
ยังมี
ชุบทันอยู่วิ่งมาแบบเฉียดฉิวเหลือเกินครับแล้วเควินครับไปตามเก็บคาราเมลจากคาราเมลมาได้ครับ
ยืนโอ้โห ใช่แล้วนั่นเองครับบอกเลยว่าจังหวะ ice wall นี่คือเป๊ะจริงๆฮะเกตบูยิงเข้าไปติด
โอ้โหแล้วแกเจาะยับยับครับ
ice wall ตลอดนะถึงแม้ว่าจะเป็นบาเลตก็ตามเถอะ
โอ้โหแล้วเค โอ จีโอซาก้าแกเห็นทุกทางเว้ยคุณผู้ชม
โอ้โหบาเลตแบบนี้ยิงไอซ์บอลได้ครับบอกเลยว่ายิงสะกดยับยับครับแล้วนี่ครับตัดมาเป็นบูมฮังกี้ครับผมวิ่งออกซ้ายไปแล้วมันจะเห็นกล้องหรือเปล่าและนายพันครับผมไปน็อกดาวน์ใส่เอเลนครับจากบอสเบคอนไทม์
ถ้าพะโลเรา move ยังไงก็ตายครับ พะโลอาจจะต้องยอมตายวงครับผม นี่ฮะสังเกตพะโลไม่ move
ไล่มา
นั่นเองฮะ
ครับอาจจะต้อง
ต่อครับเด
จัมเปอร์
ยอมตา
ลเอ็กครับ
ไปเก็บทางด้านโมชิสแปดมาได้ฮะ
ยวงครับ อย่างนี้จบที่แปดนะฮะคุณผู้ชมครับ
สุดยอดครับผมไล่มาต่อครับเป็นทีขึ้นมาอีกหนึ่งทีครับ เจ แอล เอ ครับผมไปน็อกดาวน์ใส่คิวจากบูมสปอร์ตมาได้
เนี่ยมุมตรงนี้เขาเห็นหมดเว้ย
อุ้ยอุ้ยแล้วโดนเหมือนกันนะตรงนี้นะโอซิก้าเจ็ดเจ็ดครับโดน
มุมนี้เขาเห็นหมดครับแล้วพะโล
แล้วนี่ครับ
ด้านของพันโลสเปรย์มา
น็อกได้ครับเอา
เจ แอล เอ ครับผมเก็บกระปูได้ครับผมแล้วพันโลครับผมว่าจะไม่ไหวครับทุกไหวแพ้ไหวตายวงไปจบที่แปดครับ
น็อกได้เหมือนกันครับพะโลแล้วจบที่แปดสำหรับซีจีจีจี ครับ
ซี จี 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 ได้มาต่อครับนายพันครับตามซ้ำมาได้เหมือนกันครับลูกพังกี้ครับผมไปน็อกดาวน์ใส่ปิกเตอร์มาได้เหมือนกันครับไล่มาอย่างต่อเนื่องครับบูมพังกี้ก็ตามซ้ำไปแล้วผมก็ปิกเตอร์ก็ตายวงไปในจังหวะนี้ครับหอยสังครับ
โอเคครับถือว่าผลงานวันนี้ก็ โอเคแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่เป็นไรฮะ ต้องดูฮะว่าจะเป็นเคโอจีหรืออีเอ็กซ์พีที่หนึ่งแล้วคาราเมลจบที่
ใช่ครับ
โอ้โดนไล่ยิงกวาดคาราเมลเรียบเลยจบที่เจ็ดทันทีครับทีมคาราเมลโอซาเจ็ดเจ็ดครับไล่มาต่อครับไล่อีคิวก็มาน็อกดาวน์ตามซ้ำต่อเนื่องนายพันปิดสกอร์ให้กับเบคอนจบที่หกทันที
เจ็ดไปครับ มาดูกันนะผมนะสองทีมนี้ใครจะที่หนึ่งประจำวันครับ แล้วเบคอนจบที่หกไปครับ
ใช่แล้วเนี่ยตอนนี้ห้าทีมสิบเจ็ดคนเท่านั้นนะเจลเอครับสาดสเปรย์เข้าไปเรื่อยๆแล้วบูมเพชรครับไปเก็บทางด้านของจัมเปอร์เดี๋ยวเองมาได้ฮะแล้ววันพีครับไปเก็บทางด้านบูมฮังกี้มาได้ด้วยระเบิดครับผมตอนนี้น็อกดาวน์ไปก่อนนะ
ถ้าพูดถึงเรื่อง kill ตอนนี้ อีเอ็กซ์พี kill เยอะกว่ามากๆครับ สำหรับเค โอจี ครับอีเอ็กซ์พีด้านล่างครับ
ทันหรือเปล่าแต่ยังคงชุบได้ครับสามแยกตรงฝั่งซ้ายของคอมมานด์โพสครับเอาอีกแล้วเกมนี้จะเล่นยังไงแต่เป็นพี
ห้าทีมสุดท้ายครับที่หนึ่งไม่ไหวจริงๆฮะ ที่หนึ่งไม่ไหวครับฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่
ซี Sport ที่
อ้าว
สามครับวันนี้
เข้าวงครับผม
สาคูครับสาคูไปใช้ระเบิดหน้าฮังกรีมาอีกแล้ว
เอาแล้วครับ เค โอ จี ตอนนี้อยู่บนสุดก็จริงครับแต่จะลงยังไงครับตอนนั้นมีการชาร์จกันอยู่ครับเป็นบูมครับผมที่สามารถปิดตรง
แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเคโอจีก็ไม่ธรรมดานะ
ทีมเดลต้าเอ็
ทางด้านของเดลต้าเอ็
ไปซิล kill เป็น
กจบ
กได้นะ
ล้านมาได้ครับ
ที่ห้าทันทีครับแล้วตัดภาพมาครับ
ใช่ครับ
เค โอ จี ตอนนี้โดนยิงอัดขึ้นมาเหมือนกันครับโอก้าเจ็ดเจ็ดครับน็อกดาวน์ใส่
สี่ทีมตรงนี้ครับบูมอีสปอร์ตครับ
อี คิว จากพี ซี Sport
พีซียังเหลือครับเค
โอ้บอกเลยว่าทำเลได้เปรียบสุดๆนะตรงนี้
โอ จีแล้วก็ทาง
โอ้ เอ็ม
ฮะ
ด้านของอีเอ็กซ์พีครับ
เจ็ดสิบเก้าครับจากคาราเมลครับผม double knock ครับทันทีใส่ อี เอ็กซ์ พี Sport ครับแล้วเหมือนว่าพยายามจะเก็บแล้วเหมือนจะเก็บได้ด้วยครับ
โอ้โหด้านบนยิงยังไงวะน่ะ
โอ้โหแล้วล่วงไปเลยเป็นที่สองคนแล้วนะของ
แปด kill ฮะอีเอ็กซ์พี
เค โอ จี โอซาก้าเจ็ดเจ็ดไปเก็บ อี คิว มาได้ด้วยกอซ่าตรงนี้สี่ทีมสิบสองคนเท่านั้นนะแล้วออกไปยิงล้มมวยครับ
เอาแล้วโอ้เข้าหัวเต็มหัวไปเลยหอยสังครับผมโดนนะล้มมวยนี่น็อกดาวน์ทันทีครับผมและตอนนี้ครับปุ๊กโดนน็อกดาวน์ในเบสโซนเหมือนกันแล้วบูมฮังกี้ครับ eliminate ออกไปแล้วครับผมโดนตัดออกจากเกมอันนี้ครับนายพันโยกมาชาร์จเหมือนกันครับหอยสังกระโดดเข้าบ้านมาเป็นเดนโอก้าเจ็ดเจ็ดตามซับเพชรเหมือนกัน
แล้วตรงนี้คุณผู้ชมครับหอยสังโดดเข้ามาในบ้านครับแล้วเหมือนจะเห็นซ้ายมือ แล้วเพื่อนโดน
เอา
นายพันครับผมสปอร์ตครับตัดภูมิก้อนจาก
น็อกต่อหน้าต่อตาครับยังไงอีเอ็กซ์พี
อี พีเหมือนกันครับแล้วโมชิตอนนี้ครับตัดเจ
อีเอ็กซ์พี ครับแล้วตรงนี้มี เค โอจีบูมครับเหลือคนเดียวครับบูมสปอร์ตแล้วตรงนี้เก็บไปได้ครับแล้วเรียบร้อยอี
แอล เอ็กซ์ จากเค โอจีไล่มาต่อเนื่องครับหอยสังมาครับเก็บ
เอ็กซ์พี
เรียบร้อย
ไปแต่ว่าไม่ไหวเจอพี
จบที่สี่ครับ
ซี สปอร์ตซอส อี เอ็กซ์ พีทีหนึ่งและไปจบที่สี่ทันที
เอาละครับอย่างนี้จะเป็นเค โอจีที่
ได้แล้วครับผมตอนนี้สามทีมห้าคนเท่านั้นนะเรียกว่า
อันดับหนึ่งหรือเปล่า
ไทยเกมสุดๆแล้วตรงนี้ พี ซี เหลือสองคนเท่านั้นนะ
โอ้โหแล้วโมชิแปดครับผมตามซ้ำเจ
เคโอ จี เหลือเคเควินคนเดียวครับ
แอล เอ็กซ์ จากเค โอ จี รอเข้าอยู่ครับเค
บูม eliminate วงแน่นอนครับ
โอจี ครับต้องความหวังขอลุ้นสักหน่อยไหมแต่
จบที่สามนะครับแล้วตรงนี้ครับเค
อ่าไม่เลือกที่จะแจกครับผมตอนนี้เหลือแค่คลิปคนเดียวเท่านั้นนะแล้วยิงสเปรย์ลงไปจากลาเว่นครับผมเก็บได้แน่นอนตรงนี้อ้าวเรียบร้อ
โอจีครับจะปะทะกับพีซีโอแล้วเหมือน พีซีโดนวงและไม่รอดครับ
เรียบร้อยครับจบเกม
ย
double แชมป์ครับผมนะสำหรับ
นี้ไปเกมสุดท้ายเป็นพีซี Sport ได้
พีซี
Booyah
e-Sport ครับ
บอกเลยว่า พี ซี Sport ในวันนี้ครับ double แชมป์ไปเลยครับ
ส่วนทีมที่ได้อันดับหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวต้องดูฮะเพราะว่า
และจบกับเค
อี เอ็กซ์พีคะแนนเยอะมาก
โอจีอีกแล้วครับ
คะแนน kill เยอะมากเกือบได้รุ่นที่หนึ่งนะฮะนะผมนะ
อีกแล้วด้วยฮะ
น่าจะจบที่สามครับผมวันนี้น่าจะจบที่สามเพราะ e v o จบก่อนเรานะฮะ ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับวันนี้แต้ม เจ็ดสิบ บวกก็ถือว่าน่าพอใจแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอดูตารางคะแนนที่มันสรุปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอดูตารางคะแนนรวมว่า ตอนนี้เรายังอยู่ที่สามหรือเปล่า แต่ท่านคิดว่าอันดับที่สามวันนี้แล้วก็อันดับตารางน่าจะยังที่สามอยู่นะครับสำหรับ ซี จี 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 ครับผมนะถือว่าทำดีมากครับ ยังไงรอดูตารางคะแนนครับ ขอบคุณสิบดวงครับผม ขอบคุณครับ ตารางคะแนนมาแล้ว โอ้โห ซี จี จี ของเราล่วงมาเป็นอันดับที่สี่ครับ คุณผู้ชมโดน พี ซี นะฮะ ไม่เป็นไรครับ อันดับหนึ่งครับผมนะ King of Gamer Club หนึ่งร้อยสิบ คะแนนเย็ดเค เอาเรื่องอันดับที่สองเป็น อี เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนฮะ อันดับที่สามเป็น พี ซี Sport แปดสิบเจ็ด คะแนนนะผมนะ อันดับที่สี่ ซี จี จี เจ็ดสิบแปด คะแนนครับ ถือว่าผลงานโอเคนะ เจ็ดสิบ คะแนนถือว่าโอเคมากๆครับผมนะคุณผู้ชม แล้วก็อันดับห้าเป็น e v o Esport เจ็ดสิบหก คะแนนครับ อันดับหกเป็น Delta X ครับผมนะ Boom Esport ครับ Pop Space Time Caramel Saver Sport ครับ King of Shot และชลบุรี Esport ครับผมนะ นี่ครับผมนะ นี่คือ สิบสอง ทีมนะครับ วันนี้ครับเราได้อันดับสี่ก็ถือว่าโอเคแต้มเยอะ เจ็ดสิบแปด คะแนนเนี่ยคือเยอะมากครับผมนะ ปกติเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยร้อยนิดๆอ่ะนะผมนะ แต่เราเนี่ยเจ็ดสิบแปด คะแนนเลยนะ ด้วยความที่วันนี้กรุ๊ปมันตึงด้วยคุณผู้ชมครับทำให้เราแบบอันดับที่สี่เนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วครับ เราแซง e v o s เราแซง Boom เราแซง Pop s p e c o n Time ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูตารางรวมครับผมนะว่าจะอยู่อันดับเท่าไหร่ นะครับผมนะ อ่ามาแล้วครับทุกคนครับตารางคะแนนรวม ซี จี จี ของเราอยู่อันดับที่สามเหมือนเดิมฮะ อันดับที่หนึ่งครับ King of Gamer Club เจ็ดร้อยสี่สิบหก แต้มครับ สุดยอดมาก อันดับที่สอง Pop s p e c o n Time เจ็ดร้อยสาม คะแนนครับผมนะ อันดับที่สาม ซี จี จี ห้าร้อยแปดสิบแปด คะแนนครับ อันดับที่สี่ พี ซี Sport ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนครับ อันดับที่ห้า EVOS Esport ครับ ห้าร้อยยี่สิบ คะแนนครับผมนะ แต่ EVOS เนี่ยแข่งน้อยกว่าเรา สี่ เกม แข่งน้อยกว่า พี ซี สี่ เกม แล้วก็ King of Gamer Club แข่งน้อยกว่า สี่ เกมนะครับผมนะ พรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ฮะตามลำดับครับผมนะ อี เอ็กซ์ พี Xavier Delta X เอ็ม จี Boom นะครับผมนะ สังเกตว่าเราแข่ง สามสิบสอง เกมนะทุกคนนะ ขณะที่ทีมอื่นแข่ง ยี่สิบแปด นะครับผมนะ เราแข่งมากกว่าคนอื่นนะ ขอบคุณ ห้าสิบ ดวงจากเปเป้ครับผมนะ แล้วก็นี่ครับผมนะ ปินโตครับผม คาราเมล เจิดซักกิโมจิตามลำดับนี่คือทีมที่ยังไม่ได้แข่ง อันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมนะ ขอบคุณทุกคนมากครับผมนะคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยผมนะ บางครั้งพี่ซันอยากอาอาจจะ entertain ให้คนดูอยากให้คนดูสนุก บางครั้งอาจจะไปแทงใจดำทุกคนอาจจะแบบเป็นคำที่ทุกคนไม่ชอบยังไงกราบขออภัยนะผมนะ เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีจาก stream พี่ซันไปแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากทุกคน เจอกันอีกที ซี จี จี น่าจะอาทิตย์หน้าไม่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นวันไหน พรุ่งนี้ไม่มีแข่ง แต่พี่ท่านยังจะมานั่งดูนั่งเชียร์ไปพร้อมๆกันนะแต่อาจจะมานั่งแบบดูฟอร์มทีมอื่นซะมากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้พูดเยอะแบบนี้นะครับ